วันนี้เราจะทำผัดกวางตุ้งดอกครับ Today we will make stir fry flowering bok choy. ผัดกระเทียมในน้ำมันครับ Stir fry garlic in oil. ใส่ผัดกวางตุ้งดอกครับ Add flowering bok choy. ปรุงรสด้วยซอสเห็ดหอมครับ Mushroom sauce. และซอสถั่วเหลืองครับ Soy sauce. เสร็จแล้วครับ ผัดกวางตุ้งดอกครับ This finish stir fry flowering bok choy. ทานข้าวด้วยกันครับ ผัดกวางตุ้งดอก กินดีมีสมดุลแบบวีแกน Kob GoodJourney ขอขอบคุณที่รับชม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ Let's eat together. Stir fry flowering bok choy. Kob GoodJourney. Thank you for watching. I wish you good health.